เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,370 บาทนะครับ จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายนะครับ มาจากฐานเงินสมทบสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ โดยจะเอาฐานเงินสมทบ 60 งวดนะครับ สุดท้ายมาบวกกัน แล้วหารด้วย 60 ก็เท่ากับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ โดย สำนักงานประกันสังคมนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบกรณีชราภาพตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในเงินส่วนกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้ได้รับสิทธิ์หรือการนับสิทธิ์นะครับ เงินกรณีชราภาพจะต้องมีการนำส่งตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 นั่นเองนะครับ เท่ากับปัจจุบันประมาณ 24 ปีเนาะ เงินบำนาญชราภาพนะครับ เมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับ หรือ 5 ปีเนี่ยนะครับ เต็มๆเนี่ยจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า 180 เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน จ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างที่ 1 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,370 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือน ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 35 ลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกินนะครับ นี่คือส่วนที่เกินมาจาก 180 เดือน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 นะครับ เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่มนะครับ 20% เดิมที่เราได้อยู่แล้ว บวก 30% ที่ได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 10,370 บาทนะครับ เท่ากับ 5,185 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 10,370 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ลบ 15 ปี เท่ากับ 15 ปีส่วนที่เกินมานะครับ สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 10,370 บาทนะครับ เท่ากับ 4,407 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปี จำนวน 10,370 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดอย่างนี้ 25 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 35% 35% ของ 10,370 บาทนะครับ เท่ากับ 3,630 บาท ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,370 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 10,370 บาทนะครับ เท่ากับ 2,852 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 10,370 บาทนะครับ 20% ของ 10,370 บาท เท่ากับ 2,074 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตนะครับโดยฐานเงินสมทบนี้นะ ตารางนี้นะครับจะเป็นในกรณีที่คุณส่งเงินสมทบประกันสังคมมาจำนวนปีอื่นๆนะครับณปัจจุบันมันยัง ตันอยู่ที่ประมาณ 24 ปีก็ตามนะครับ แต่อนาคตนะ ในอนาคตถ้าคลิปนี้ยังคงอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับเพิ่มมากขึ้น ก็ดูฐานเงินสมทบละกันนะครับ กับจำนวนงวดที่ส่งนะ โดยประกันสังคมเริ่มส่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เริ่มส่งวันที่ 31 ธันวาคม 2541 คือเริ่มมีการจัดเก็บเงินสมทบกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการจัดเก็บในวันนั้น เพราะนั้นลองไปนับดูแล้วก็จะรู้ว่าณตอนที่คุณเกษียณคุณจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนนะครับ เท่าไหร่ด้วยฐานเงินสมทบนี้นะครับ ลองคำนวณดูเองนะครับ แต่ละคนจะมีฐานเงินสมทบที่อาจจะแตกต่างกันหรือเหมือนกันก็ลองดูนะ ก่อนจากการเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคม @SSO ไทยนะครับ สแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้เลย ก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆได้เลยนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ เข้าไปเช็คยอดเงินสมทบผู้ประกันตนของคุณยอดงวดของคุณที่คุณส่งงวดมานะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อย และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมมาตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนนะ